เอ้ยเอ้ยเอ้ยแป๊บนึงนะฮะโอเค โอเค แป๊บนึงแป๊บนึง ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะอยู่กับผมดักเด็ก BL เหมือนเดิม หรือว่า BUILDSTRIKE B.L แล้วใครมาเกิดบนหัวผมเนี่ย ลงไปใคร คุยต่อเลย วันนี้ผมมาอยู่ในเกม Roblox ใน map ซอมบี้ ซึ่งตอนนี้เราต้องรอการนับ ถอยหลังอยู่จนกว่าจะถึง1นะฮะ แล้วก็รอคนเข้า มาเยอะซึ่ง map เนี้ย เราจะเป็นแบบ เป็นพวกแล้วก็ตะลุยด่านแล้วก็พวก สู้ซอมบี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าทุกคนจะตายกันหมดนั่นเอง ก็ map ก็มีประมาณนี้แหละอ่ะเริ่มแล้ว โอเค ดูท่าวิ่งนะ ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยท่าวิ่งจะเป็นแบบ ยืนตรงแล้วก็วิ่งนะแต่ว่า อันนี้คือ โยกหน้าก็เดินวิ่งไปแล้วจะดูเท่กว่า ซอมบี้จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นี่เอง เห็นไหม ผมมาโอเค มาแล้วมาแล้ว นี่คือปืน และนี่กระแจ กระแจเนี่ยนะมีด ฟาดนี้โอเค มา แล้ว ถ้าเสียงดังไปขอโทษด้วยนะ โอเคผมเบาเสียงแล้ว ยิงยิงยิงกัดยิงกันเดียวยิงกัดยิงกัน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 มันเข้ามากันแล้วฟันมัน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 
พอก็ขาดตรงไหน
ยิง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 
เกมที่เราเล่น
ที่จะไปเอาไว้เมื่อเดือนที่แล้วนี่
ยิงยิงยิง
เดือนสองเดือนที่แล้วนี่เอง
ผมตายแน่ผมตายแน่ผมตายแน่ หรือเปล่าวะรอดได้ไงวะเนี่ย
มันบ่นอะไรของมัน
โอเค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 ตอนนี้มีซอมบี้ยักษ์โอเค เรากาดกระสุนยิงไปอย่างเดียวเลยนะฮะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย อุ้ยกระโดดหนีกระโดดหนีเนาะเซียนเซียนเซียนมา ตอนนี้เลือดผมรีเจนละ เฮ้ย เอื้อตายละ เป็นแบบที่มันมากมันสุดๆไปเลยโอเคผมมาเกิดละ ตอนนี้เราก็รอว่าจะได้เล่นไปอีกไหม โอเค น่าจะได้เล่นละ3 2 1 มาไหม มาไหม ไปไหม อ้าว ยังวะ ยังเหรอ ยังอีกเหรอ แบบบอกจะมัน โอเค โอเค เรานั่งรอ น่าจะรอคนละมั้ง โอ้จริง โอเค มาละ ไปเลย go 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 มาละ สาดกระสุนสาดกระสุนสาดกระสุน สักสุนอ๋อ มาอย่างนี้เลย วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป go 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 เฮ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว แต่ว่ามันก็ไม่ง่ายหรอกนะ ที่มันจะฆ่าผม มันไม่ง่าย มันไม่ง่ายหรือเปล่า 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 มันไม่ง่ายหรือเปล่าวะ มันไม่ง่ายหรือเปล่าวะ มันไม่ง่ายหรือเปล่า มันไม่ง่ายหรือเปล่าวะ มันไม่ง่าย มันไม่ง่าย เออ เออเฮือ สุดท้ายก็ตาย สุดท้ายเราก็ตายจนได้ โอเค เป็นแมปที่มันดี ผมก็อยากจะให้ทุกคนก็มาลองเล่นกันนะ หรือว่ามาเล่นกับผมก็ได้นะ โอเค ตามชื่อด้านบนเลย แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์ผมเยอะๆด้วย ซับกันเยอะๆ เพราะว่าตอนนี้ มีคน subscribe ไม่กี่คนแล้วก็ดูไม่กี่คลิปก็ไม่กี่คนเองนะฮะ คลิปผมแย่งั้นเหรอ <laughs> อาจจะแย่จริงก็ได้นะ โอเค ถ้ามันคลิปแย่หรือว่าคลิปไม่ดีตรงไหนก็ คอมเมนต์บอกได้ แล้วผมจะปรับปรุงตัวแล้วก็ทำให้มันดียิ่งกว่าเดิมใหม่นะฮะ
ชักดิ้นชักงอแล้วจะมีความสุขมาก
รอวิ่งไปทั่ว
ยังไม่มีหลักประกันอะไรที่จะเป็นการยืนยันว่าคุณจะรอดจากเกมนี้นะครับ
จึ๊บจึ๊บ
5 คนนี้ก็จะอยู่กับคุณตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า
นี่ยังไม่หมดเหรอ
ยังไม่หมดฮะ
เหลืออีกข้อเนี่ย
วิ่ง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 
ยังฮะ
โอ้ตายแล้ว
สปีด
ทำความรู้จักผู้ชายคนนี้เพิ่มอีกสักนิดนึงนะ
เอาตายนึกว่าสุดแล้วเนี่ย
โอเค
แล้วอย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าผมจะให้สัญญาณนะครับ
ต้องรู้จักเอกดูค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่า เราไปกี่นาทีละ โอเค เดี๋ยวผม เดี๋ยว ขอจบคลิปไปเลยกัน อาจจะน้อยหน่อยนะ แต่ว่าขอโทษด้วย โอเค แล้วก็บ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมกด sub กด ไลค์กันเยอะๆนะฮะ แล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆของผมด้วย ขอบคุณฮะ บ๊ายบาย เย้